นักเรียนนะคะ นักเรียนปีสองนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือแนวทางปฏิบัติสู่ความหลุดพ้น ภาคที่สองโดยพยัญชนะ เปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสี่นะคะ เมื่อวานอาจารย์ลืมให้การบ้านพี่เพียงตาคุณแม่ ยิ้มทวงกันใหญ่เลย นักเรียนที่ดีน่ารักขยันทวงการบ้านอาจารย์นะเนี่ย นะคะ เมื่อวานเราเรียนอนุปุพพวิหารเก้าก็คือ วิหารก็แปลว่าที่อยู่ที่อยู่ในเบื้องต้นนะคะ ตามอยู่ในที่อยู่นั้นเก้าอย่างนะคะ ถ้าใครทำได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ ก็เป็น เป็น เป็นสภาวะของพระอริยะนะคะ ของปุถุชนก็ได้ แต่ปุถุชนจะขาด จะขาดที่อยู่ข้อที่เก้าก็คือสัญญาเวทยิตานิโรธนะคะ หรือพระโสดาบันก็เข้าสัญญาเวทยิตานิโรธยังไม่ได้ ต้องได้สภาวะยิ่งกว่าพระโสดาบัน ทีนี้ในวันนี้เราเรียนอนุปุพพนิโรธนะคะ เก้าอย่างอ่านพร้อมๆกันค่ะ หนึ่ง กามสัญญาของท่านผู้เข้าปฐมฌานย่อมดับไป สอง วิตกวิจารของท่านผู้เข้าทุติยฌานย่อมดับไป สาม ปิติของท่านผู้เข้าตติยฌานย่อมดับไป สี่ ลมอัสสาสะและปัสสาสะของท่านผู้เข้าจตุตฌานย่อมดับไป ห้า รูปปัสสัญญาของท่านผู้เข้าอากาสานัญจายตนะสมาบัติย่อมดับไป หก อากาสานัญจายตนะสัญญาของท่านผู้เข้าวิญญาณัญจายตนะสมาบัติย่อมดับไป เจ็ด วิญญาณัญจายตนะสัญญาของท่านผู้เข้าอากินจัญญายตนะสมาบัติย่อมดับไป แปด อากินจัญญายตนะสัญญาของท่านผู้เข้าเนวสัญญานาสัญญายตนะสมาบัติย่อมดับไป เก้า สัญญาของสัญญาและเวทนาของท่านผู้เข้าสัญญาเวทยิตานิโรธย่อมดับไป ดูก่อนผู้มีอายุทั้งหลาย ธรรมมีประเภทละเก้าละเก้าเหล่านี้แล อันพระผู้มีพระภาคทรงรู้ทรงเห็นเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตรัสไว้โดยชอบแล้ว พวกเราทั้งหมดด้วยกันพึงสังคายนา ไม่พึงแข่งแย่งกันในธรรมนั้น การที่พรหมจรรย์นี้พึงยั่งยืนตั้งอยู่นานนั้น พึงเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่ชนมาก เพื่อความสุขแก่ชนมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อ่านแล้วชื่นใจไหมคะ <laughs> อาจารย์ก็แกล้งนักเรียนทุกทีเลย นะคะ ที่แกล้งเนี่ยเพราะอะไร ถ้าอ่านแล้วชื่นใจแสดงว่าศรัทธาเยอะ แม้จะไม่รู้เรื่องก็ยังชื่นใจนะคะ ก็แสดงว่าท่านมีศรัทธาเยอะจริงๆ ท่านมีสิทธิ์หลุดพ้นด้วยศรัทธาวิมุตติ แต่ถ้าอ่านแล้วยังเฉยๆ ยัง งุนงงแล้วก็หงุดหงิดว่ามันไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย อย่างเงี้ยท่านไม่มีสิทธิ์หลุดพ้นด้วยศรัทธาวิมุตติแน่นอนนะคะ ฉะนั้นเนี่ยขั้นต้นของพระอริยะเนี่ยจะต้องปลอบจิตตัวเองให้เป็นก่อน เวลาอ่านคำพูดของพระพุทธเจ้าแล้ว ไม่รู้เรื่องก็ปลอบจิตตนเองว่าโชคดีที่ยังได้เรียนเป็นไงคะ จิตก็จะไม่ตกไปเสียใจ แต่จิตนั้นจะชื่นใจขึ้นมา ศรัทธาตรงนั้นจะคงที่และจะทำให้ท่านเข้าถึงศรัทธาวิมุตติได้ นะคะ นี่อาจารย์แกล้งถามว่าชื่นใจไหมคะเนี่ย ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ ถ้าใครบอกว่าชื่นใจเสียงตอบรับมาแสดงว่าคนนั้นมีสภาวะปลอบจิตตัวเองเป็น อบรมจิตตนเองเป็นนี่นะคะ ดังนั้นมาดูว่าอนุปุพพนิโรธเก้าอย่าง นิโรธคืออะไร นิโรธคือความดับ ความดับ ความดับเก้าอย่างนะคะ การดับในเบื้องต้นเนี่ย ตามดับในเบื้องต้นจนกระทั่งถึง ถึงสภาวะของขั้นที่เก้าเลยเนี่ยนะคะ อนุแปลว่าตาม ปุพพะเบื้องต้นจากเบื้องต้นนะคะ ไปจนถึงการดับเก้าอย่างเนี่ย ดับอะไรบ้าง ในหัวข้อที่หนึ่ง กามสัญญาของผู้เข้าปฐมฌานย่อมดับไป กามคืออะไร ไหนลองตอบพร้อมกันสิคะ ดังๆหน่อยค่ะ <laughs> รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสใช่ไหมคะ ห้าอย่างไหมคะ ห้า ฉะนั้นเนี่ย ทำยังไงถึงดับในปฐมฌานได้ล่ะคะ เวลาที่ท่านมีวิตกลงไปที่กายที่ลมหายใจเข้า มีสติเฉพาะหน้าสิคะ แล้วหายใจเข้า หายใจออกเป็นไงคะ ในเวลานั้นรูปคือสิ่งภายนอกดับไหมคะ ดับเสียงคือสิ่งภายนอกในเวลานั้น ดับไปจากจิตท่านไหมคะ ดับไปจากจิตของท่าน หมายถึงว่ารูปพวกนั้นก็มีอยู่ เสียงเหล่านั้นก็มีอยู่ สัมผัสเหล่านั้นก็มีอยู่ แต่ท่านไม่ใส่ใจ ถูกต้องไหมคะ เมื่อท่านไม่ใส่ใจ มันก็เลยดับไปจากจิตของท่านในเวลานั้นใช่ไหมคะ ฉะนั้นในขณะที่ทุกคนเนี่ยค่ะ เข้าปฐมฌาน กามสัญญา สัญญาคือความจำใช่ไหมคะ ความจำในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในสัมผัส ก็จะดับไปทันที ไหนลองทำสติเฉพาะหน้าสิคะ แล้วหายใจเข้า ทำสติและเฉพาะหน้าแล้วหายใจออก เป็นไงคะ จิตอยู่ไหม จิตอยู่ ในเวลานั้นสนใจรูปเสียงกลิ่นรสข้างนอกไหมคะ ไม่สนใจ ขณะนี้ชื่อว่าจิตอยู่ในภายในไหมคะ ชื่อว่ากามสัญญาดับไหมคะ ดับ โอเค เข้าใจเป็นอันรู้เรื่องผ่านนะคะ อาจารย์ไม่รู้ว่าคนข้างนอกเนี่ยจะเข้าใจหรือเปล่า แต่ว่าตอนสอนเนี่ยพอดีว่ามีนักเรียนอยู่ข้างในแล้วเข้าคอร์สอยู่นะคะ เราก็จะเทียบสภาวะกันทันที ข้อที่สอง วิตกวิจารของท่านผู้เข้าทุติยฌานย่อมดับไป ทุติยฌาน ทุติยฌานสภาวะของทุติยฌานคือความผ่องใสในภายในใช่ไหมคะ ไม่มีความกังวลใจในใน ในรูปแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีความวิ คือหมายถึงว่าในจังหวะนั้นเนี่ยค่ะ อ่ะ อย่างเช่นท่าน ถ้าท่านเห็นกายทั้งปวงหายใจเข้า ณ ตอนเนี้ยท่านยังมีวิตกวิจารอยู่ใช่ไหมคะ เพราะเห็นกายทั้งปวงวิตกลงไปในกายใช่ไหม แล้วหายใจเข้าหายใจออกใช่ไหมคะ ณ เวลานั้นยังมีวิตกอยู่ในรูปถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้พอท่านมนสิการลงไป เห็นกายทั้งปวงแล้วมนสิการเพ่งกายทั้งปวงว่าเราจะระงับกายสังขารหายใจเข้า เพ่งกายทั้งปวง เข้าไปจะระงับกายสังขารหายใจเข้าเป็นไงคะ จิตผ่องใสไหม เนี่ยหลังจากที่วิตกวิจารไปที่กายเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาวะรูปวิตกวิจารตรงในรูปนี้ดับไป สภาวะของความผ่องใสก็ปรากฏขึ้นมาในจิตทันที ลักษณะอย่างนั้นชื่อว่าวิตกวิจารดับไหมคะ ชื่อว่าวิตกวิจารดับไปนะคะ ก็เวลาที่วิตกวิจารดับไปก็จะมีแต่ความผ่องใสเท่านั้นที่ปรากฏใช่ไหมคะ เออ นั่นแหละเรียกว่าวิตกวิจารดับ อ่ะ อย่างเช่น ถ้าท่านเพ่งกายมากๆ ลองเพ่งกายมากๆสิคะ พอเพ่งกายมากๆเข้าปุ๊บเป็นไงคะ จิตของท่านก็สงบในทันทีใช่ไหมคะ แล้วเพ่งอย่างเดียวก็สัมผัสถึงความสงบในภายในได้ใช่ไหมคะ จิตผ่องใสใช่ไหมคะ ลักษณะอย่างนั้นเนี่ย วิตกวิจารดับไหมคะ ที่วิตกวิจารดับเพราะท่านกำลังสัมผัสและกระทบกับความผ่องใสในภายในถูกต้องไหมคะ เออ ฉะนั้นตรงวิตกวิจารเนี่ยยังไม่กระทบกับความผ่องใสใช่ไหมคะ อ่า ในเวลานั้นก็เลยมีวิตกวิจาร แต่ในเวลานั้นเนี่ยไม่ได้คิดไม่ได้มีจิตส่งออกนอกกายใช่ไหม เออ ก็เลยเป็นปฐมฌาน ทีนี้ตอนเนี้ยท่านเพ่งกายได้ชัดเจนแล้วคือเห็นกายชัด แล้วสามารถเพ่งกายได้เข้าไปอีก และสามารถกระทบ สัมผัสกับสภาวะที่ผ่องใส ในภายในได้ในเวลานั้นชื่อว่าวิตกวิจารดับทุติยฌาน เกิดขึ้นฉะนั้นเนี่ยวิตกวิจารของท่านผู้เข้าทุติยฌานย่อมดับไป นะคะทีนี้มาข้อที่สาม ปิติของท่านผู้เข้าตติยฌาน ย่อมดับไปตติยฌานเนี่ยค่ะ ก็จะมีแต่สุขกับอุเบกขาสองอย่าง สุขกับอุเบกขาสองอย่างด้วยเหตุเนี้ยเวลาที่จิตยังเล่าร้อนกระวนกระวายอยู่นะคะจิตนั้นจะไม่มีสุขเลย นะคะจะใจไม่เย็นยังใจร้อน คนที่เข้านะคะคนที่เข้าฌานนี้ฌานที่สามได้นี่จะใจเย็น จะใจเย็นจะไม่ใจร้อนเพราะว่าบุคคลนั้นนอกจากมีความผ่องใสแล้วนะคะเกิดขึ้นแล้วยังมีอุเบกขาด้วย เข้าใจไหมคะสามารถ